ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
เคยเจ็บจนช้ำเท่าไร หัวใจไม่เคยจำซ้ำๆคงชินไม่เท่าไร แค่ได้เจอหน้าเธอบ่อยๆสักนิดหน่อย ก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆแค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใด หนอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันหนอ ถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใด หนอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันหนอ ถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม ก็วาสนาผู้ใด หนอ ได้รักได้ดูแลเธอมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วา สนาผู้ใด หนอ ดูหนังได้นั่งข้างกันแล้วมันเป็นใครกันหนอ ถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใครเป็นวาสนาของฉันได้ไหมเธอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สลับคอร์ดชิ้นในเพลงนี้นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับผมคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ F major เซเว่นครับตุงตุงตุง เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับจาก F major เซเว่นนะครับเป็น F แบบทาบได้นะครับผมแต่ F major เซเว่นก็ไม่ได้ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับและคอร์ดสุดท้ายครับ E minor ครับตุงตุง อ่าส่วนวิธีการเล่นที่มือขวานะครับก็แสนจะง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับก็ไปดูผมรอบที่สองผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าดีดขึ้นลงจังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะลด speed นะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับฝึกช้าตามกันให้ได้ก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ trick สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็คือเล่นอย่างมีความสุขห้ามท้อห้ามเครียดแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆกับเจ้ไปเล่นกันเลยครับไปเลยฮึบๆ One two three four
เคยเจ็บจนช้ำเท่าไร
ลงลงขึ้นขึ้นลง
หัวใจไม่เคยจำซ้ำๆจนชิน
ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง
ไม่เท่า
ลงลงขึ้นขึ้นลง
ไร เคยเจอหน้าเธอผ่าน
ลง ลงขึ้นขึ้นลง
สองป
ลงลีงขึ้นขึ้นลง
นาน ก็รู้เธอไปกับใครนะ
ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง
แค่เห็นสายตา
ลงลงขึ้นขึ้นลง
มองผ่านหน้าจ
ลงลง ขึ้นขึ้นลงลงลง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 ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงลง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 ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม